สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรีวิวไพ่อีกแล้ว ซึ่งวันนี้มาในไพ่ของคู่บุญนะคะ ของเอ่อคนที่ทำไพ่สุขใจ Oracle นะ ก็อันนี้ก็คือสั่งจากทางเพจโดยตรงนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อเพจไว้ให้นะ อ๋อ แล้ววันนี้นะคะ มาดูเลขกล่องเลยอย่างแรกนะคะ เลขกล่อง หนึ่งศูนย์หกสอง นะคะ ว้าว หนึ่งเนี่ยคือดาวอาทิตย์ ศูนย์ อ่า เราจะไม่นับนะคะ แล้วก็หกจะเป็นดาวศุกร์ สอง เป็นดาวจันทร์ ก็คือเป็นผู้หญิงสตรองนั่นเองนะคะ เป็นกล่องนี้นั้นนิสัยไพ่ คือเป็น เป็นคนที่มีความเชื่อว่าเลขกล่องกับ เอ่อ กับไพ่เนี่ย มันจะมีความแบบ บ่งบอกนิสัยอะไรบางอย่างนะคะ อย่างอันนี้เนี่ย อันนี้ หน้า อันนี้มองจากตัวเลขเลยนะ จะเป็นแบบผู้หญิงสตรอง อารมณ์แบบมีความอ่อนหวานนะ แต่ถ้าหากเธอจะ คิดที่จะมาทำร้ายฉัน หรือว่าถามอะไรที่มันแรงๆ ฉันก็ตอบแรงเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ถามหมายถึงว่าแบบมันเป็นความแบบเป็นนิสัยผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือฉันจะนำพาเธอไปสู่ทางบุญทางที่ถูกต้องเองอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ที่สำคัญบวกกันแล้วปุ๊บนะคะ ได้เลขเก้าเป็นดาวเกตนะคะ โอ้ ถือว่าเป็นเลขที่ดีสำหรับแบบคนทำนายนะคะ เพราะว่ามา เรามาดูหน้าไพ่ก่อน อ่ะ ไม่ใช่สิ ขออภัย เรามาดู ขอบไพ่กันก่อนนะคะ การตัดขอบไพ่ อันนี้จะบอกว่าเพิ่งแกะเลยนะคะ มีการจิบหยิบจับจับนิดนึงนะคะ มาดูกันว่าขอบไพ่เป็นยังไงนะคะ ถ้าหากใครเคย เล่นของสำนักพิมพ์นี้อยู่แล้ว เช่นแบบไพ่ยานาโลกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะรู้แล้วว่าคุณภาพเป็นยังไงนะ อืม ว้าว โอ้ อันนี้มันดูแบบ แดงในกล้องอะในกล้องมันมีความแบบแดงอ่อนๆยังไงก็ไม่รู้นะ แต่อันนี้จะมีความแบบแดงเข้มแดงแบบช้ำๆอะนึกถึงสีเลือดอะมันแบบอารมณ์เหมือนสีเลือดจริงๆนะ <laughs> อ่าแล้วข้างหลังก็คือชอบความเป็นลายผ้าถุง <laughs> ลายผ้าถุงคุณยาย น่ารักน่ารักเป็นลายไทยนะคะ อืม มาดูความหนา เออ ก็โอเคอยู่นะ ส่วนกระดาษเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนกระดาษแข็งไม่ใช่กระดาษพลาสติกนะคะ อืม เนาะ แต่ก็มีความหนาอยู่ไม่ได้แบบบาง อะไรนะ เออ นี่ ให้เห็น นะคะ เออ เนี่ยเห็นปะ ขอบก็คือค่อนข้างหนาเลยแหละ เห็นไหม อืม โอ้ อันนี้ซื้อมาในรอบปกติเนาะ คือรอบที่สั่งพิมพ์ไปแล้วนะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ อืม เป็นสำนักพิมพ์หนึ่งที่ เป็นค่ายหนึ่งที่เราคิดว่าควรเก็บสะสมไว้เลยนะ เพราะว่า สำนักพิมพ์เนี้ยก็คือออกมาทีไรหมดตลอดแล้วหมดไว แล้วก็คือไพ่เขาจะเหมือนกับมีความแบบมีจิตวิญญาณอะไรบางอย่างนะคะ เออ มาดูหน้าไพ่กันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ อืม ใบแรกนะคะ ไพ่สมปรารถนา เฮ้ยอะไรอ่ะยังไม่ทันสับเลย <laughs> มีแบบนิดนึงยังไม่ทันสับเลยเนี่ยอืมมาจากไหนวะงง เออนะคะไพ่สมปรารถนานะคะอ่ะเห็นปะ อ่ามีปลานี่อันนี้ในคู่มือเนี่ยมันจะค่อนข้างอธิบายค่อนข้างที่จะ เหมือนกับเป็น keyword หลักชัดเจนอยู่นะคะเนาะก็เหมือนกับชายคนนี้เขากำลังหาปลาใช่ไหมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะอยากจะอยากจะหาปลาก็มีปลาว่ายมาหาอืมค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะในเรื่องของความหมายต่อมาไพ่มหาเสน่ห์ก็คือนางกวักนั่นเองนะจ๊ะอืมต่อมากำหนดเองนะคะชะตาฟ้าลิขิตอ่าเป็นแต่ธนูลูกศรเนี่ยเป็นรูปดอกกุหลาบนะเออมีกิมมิคอะไรตรงนี้ด้วยเนาะเป็นรูปดอกกุหลาบอาจจะหมายถึงว่าแบบถ้าอยากจะรักหรือว่าอยากจะเผชิญหน้าหรือว่าอยากจะจีบใครก็มุ่งไปเลยจ้านะคะเออต่อมาต้องมนต์สะกด เออแล้วก็มีนกสองตัวมากระซิบข้างหูพร้อมกับอมสาลิกาลิ้นทองอยู่ในปากนะคะให้ดูใกล้ๆ เออจงรักจงหลงโอมเอยจงหลงจงรักเออ นี่นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ตอบแทนบุญคุณนะคะหน้าไพ่ชัดเจนมากเลยนะ มีการแบบเหมือนกับให้ทองใช่ไหมเนาะให้ให้ทองเนาะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่เก็บสะสมน้องหมูหน้าดุมากเลยอะ <laughs> เฮ้ยกระทันหัน มันเป็นสารอะตอนตอนแรกนึกว่าจะมองกลับหัวหรือเปล่าวะไม่ใช่เป็นสารนะคะโอ้โหแล้วภาพก็คือ energy ก็คือเฮ้ยคือสีไพ่นี้คือตรงสุดแล้วนะคือแบบมีความใกล้เคียงสุดแล้วนะ <laughs> มีความใกล้เคียงกับสีไพ่จริงมากในกล้องนะคะคือโห โอ้โหคือมันรุนแรงมากอะอืมไม่ใช่กระทันหันเรื่องดีแน่นอนต่อมาการกลืนกินกลืนกินนะ โอ้ยแฟนคลับแฟนคลับเดธโน้ตปะเนี่ย นะเหมือนแบบ ชื่ออะไรนะแอลปะเออคล้ายๆความแบบถลึงตา อืม ต่อมานะคะชนะมารอืม อันนี้รู้สึกจะเป็น ปางอะไรสักปางปะจำไม่ได้ละที่แบบ จำจำไม่ได้ละที่แบบนั่งอยู่บนพญานาคอะแล้วแบบท่านี้เลยอะเออ อืม ต่อมานะคะเป็นสิ่งเติมเต็มนะคะ อืมประมาณว่าเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตรีอะตรีจักรตรีศูนย์นะคะถ้าแบบตอนแรกมันก็จะเป็นร่องรอยเนาะก็เออเติมเข้าไปให้มันสมบูรณ์ อืมต่อมานะคะต่อสู้ ว้าว มองการไกลอืม สัมผัสพิเศษอืม สั่งการ ช่วงชีวิตที่ดีขึ้น ต่อมาร่มเย็นเป็นสุข อืม เป็นร่มโพร่มไทรเนาะ หาประสบการณ์ เดินเข้าป่า อุ้ยน้องแมวน่ารัก นะน้องแมวแมวขาวหางทองแกน่ารักมากเลย เออ อืม ความจำเป็น จุดสูงสุด เออ โอ้โห อันนี้เป็นแบบพญาครุฑ ที่อยู่บนยอดเขา อืม ต่อมาสื่อสาร นะคะ อืม ต่อมาแบ่งปันสุข สนิทใจ ผู้มีอำนาจ ผู้มีเมตตา ผู้น่าเกรงขาม ครึ่งครึ่งกลางกลาง อืม เป็นในรูปของพญานาคนะ ฝั่งนี้จะดูแห้งแล้ง ฝั่งนี้จะดูสมบูรณ์มากๆ ว้าว ต่อมานิมิตฝัน นิมิตฝันถึงพญานาค อืม ตีเลขได้ไหมเนี่ย <laughs> อาจจะแบบ อ่า เลข เลขอะไรดีอ่ะ มีความแบบ อ่า มีความแบบ เลขแปดไหม เลขแปด เออ ได้ไหม <laughs> เอาไปตีเลขนะคะ เออ ต่อมาลงมือทำ อืม วัคซีน ว้าว มีความแบบทันสมัยกรุบกริบรู้เลยว่าไพ่ออกช่วงไหนนะคะ ต่อมายังสิ่งที่ สิ่งที่ดียังเหลืออยู่นะคะ อ๋อ อารมณ์เหมือนไพ่แบบห้าถ้วยอ่ะ อืม ต่อมา ความสามารถหลากหลาย ดูสิ หยิบทั้งดาบทั้งธนู เอย อืม สุขสบายนะคะ เป็นคุณหญิงคุณนายแล้วจ้า อืม ต่อมาปักหลัก โอ้โห ชอบความอักขระลายไทยมากเลยอ่ะ อืม อุ้ย เลือก ให้เลือก ดูสิ อะไรก็ดีอย่างนี้ก็ได้ แต่เลือก กำลังงงอยู่ว่าหางของตัวไหนวะ อันนี้มาทางนี้ใช่ไหม เอ้ย มีความแบบดูแล้วสนุกนะ อันนี้มาทางนี้ อ๋อ เลือกให้ถูกทางระวังโดนหลอกนะ ดูเหมือนกับแบบ คือด้วยความมันมี มันมีความเยอะของสี แล้วมันก็เลยแบบว่า เออ เราอาจจะถูกหลอกได้นะ ให้เลือกดีๆหรือเปล่า อืม อันนี้บอกว่าก่อนยังไม่ได้อ่านคู่มือนะ อ่านแค่แบบอันแรก คู่มืออันแรกก็คือสมปรารถนา <laughs> ไพ่ใบแรกเท่านั้น อืม ศึกษาหาความสุข โอ้ยอารมณ์ดีนะคะ พ่อพระพิฆเนศนะคะ อุ้ยหล่อเชียร์พ่อ อืม ต่อมายากลำบากนะคะ เข็น เข็นหิน กลิ้งหินขึ้นภูเขา เออ ต่อเนื่องยาวนานนะคะ โอ้โห พันกันแบบอีลุงตุงนางมากเลยนะ อืม ต่อมาเก็บรักษาไว้ได้นะคะ โอ้ มีความเฝ้าทรัพย์สมบัติ อืม ได้รับความช่วยเหลือ ว้าว เป็นมังกรนะคะ อันนี้คิดว่าเป็นนาคนะ แต่เขาวาดมาแบบเหมือนคนวาดเขาวาดตั้งใจวาดให้เป็นมังกรอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เออ อุ้ย อัน อันนี้สีไพ่ค่อนข้างตรงนะ อ้าว หายแล้วเมื่อกี้ <laughs> เนี่ย เออ เนี่ย อันเนี้ยมีความตรงอยู่นะ ตรงกับสี มันจะแบบอย่างเงี้ยเลย ช้ำๆอย่างนี้เลย อืม พ่อพระพิฆเนศด้วย อ่ะ ต่อมานะคะ เป็นผู้ชายดุ อืม ปลายปลายเหมือนมีอะไรสักอย่างปะ ลองดูกันนะ มันคืออะไรอ่ะ เออ ต่อมานะคะ เป็นผู้หญิงดุ เมื่อกี้ชายดุแหละ ผู้หญิงดุบ้างนะคะ อืม ต่อมาบริวารหนุนดวง เออ ชัยชนะ อืม ผู้ประสบความสำเร็จ การเดินทาง อืม ความเสี่ยงสูง ความเสี่ยง เสี่ยง อ๋อ ไม้เอกไม่ค่อยเห็น ความเสี่ยงสูง อืม ติดอยู่ ผู้กล้าหาญ ต่อยอด พระอาทิตย์ พระจันทร์ รางวัลชีวิต อืม กำเนิด ว้าว สิ่งสากล อืม พื้นที่แห่งการพัฒนา เออ เฮ้ย แต่ชอบความเป็นเลขแปดแล้วแบบยอดขึ้นไปอย่างเงี้ย เออ แบบพึบอะไรเงี้ย จากหัว เงี้ย มันพันไงวะเนี่ย อ่า จากหัวตรงนี้ใช่ไหม พันขึ้นไปฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อืม มีความแบบเหมือนกับว่า พัฒนา ได้อีกพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เพราะเลขแปดเป็นแบบยอดขึ้น อืม ต่อมานะคะ พื้นที่โบราณ อืม เบื่อหน่าย อืม โอ้โห ผลบุญนำพานะคะ อืม เหมือนพระศิวลีเลย พระศิวลี อืม พักผ่อน พื้นที่แห่งความมั่งคั่ง อืม วางแผน พลังมหาศาล อืม พื้นที่ส่วนรวม อืม รอดพ้นจาก ปัญหา ว้าว คุณค่า โห มันมีความ ทองแล้วก็แดงอ่ะ มันก็เลยแบบ เหมือนกับ บอกว่าตัวเราอ่ะ ให้รู้ว่าตัวเราทำไปเพื่ออะไรอะ เรามีคุณค่าในตัวเองเสมออะไรประมาณเนี้ย คิดทบทวนจ้า โอ้โห กุมขมับเลย คู่สร้างคู่สม มังกรทองกับหงฟ้า สวยมาก คือใบนี้สวยจึ้ง สวยตะลึง สวยจริงๆ คือสวยอ่ะ อืม ต้องมีสมาธินะคะ โห เปิดตาที่สามเลยนะ เออ ได้อย่างเสียอย่าง อภิมหาเศรษฐีนะคะ ใบนี้ กุญแจชีวิต อืม ฝึกฝน เทวดาประจำตัว อืม พื้นที่แห่งปัญญา อุ้ย พ่อพระพิฆเนศอีกแล้ว อืม พื้นที่แห่งความเมตตา อ่า อันนี้เป็นพญานาคนะคะ พื้นที่แห่งอำนาจนี่พญาครุฑเลย ชัดเจนมากนะคะ อืม ต่อมาใบสุดท้ายใบที่เจ็ดสิบแปดนะคะ พื้นที่แห่งความสำเร็จ ว้าว มา Energy ค่อนข้างดีนะคะ และการรีวิวของเรานะคะ สิ่งที่เราจะ รีวิวไม่เหมือนคนอื่น คือเราจะลองมาทำนายด้วย โดยการใช้ไพ่เนี้ยมาทำนายกันนะ เป็น Pick a Deck นะคะ เนื่องจากที่จูนรู้สึกว่าแบบ เออ การรีวิวไพ่อะมันไม่ได้มีแค่แบบ ดูหน้าไพ่อย่างเดียว อยากดูด้วยว่าตอนอ่านไพ่อะมันจะมีความแบบเฉียบคมเฉียบแหลมไหมนะ อันนี้ก็จะขอทำเป็น Pick a Deck Pick a Card แล้วกันเนาะ ให้ดูการสับไพ่นะคะ มันไม่ค่อยถนัดเลยนะ <laughs> มีกล้องอยู่ตรงกลาง อุ้ยก็โอเคนะ สับลื่นนะ สไตล์จูนก็คือจูนไม่กรีดอยู่แล้ว เพราะพื้นที่น้อยมาก อืม ขออภัยอายเลยเขินเลย ถ้ากรีดอะมันแบบพื้นที่ไม่พออะ ถ้ากรีด โอ๊ย ไม่ถนัดเลย <laughs> อ่ะ นี่ถ้า โอ้โห กรีดก็โอเคนะ มีอาจจะมีติดติดบ้าง อาจจะต้องแบบ ใช้การสับบ่อยๆบ้างนะคะ ต่อมาเราจะทำการพลิกอเด็กกันแหละนะคะ ให้เลือกกองไพ่ ในหัวข้อที่ว่าคือเป้าหมายในเดือนนี้นะคะ จะสำเร็จไหมเนาะ อืม เพราะว่ามันเป็นอะไร เป็นวันต้นเดือนไง เออ ก็เลยแบบใครมีเป้าหมายอะไร เช่นแบบอยากจะลดน้ำหนัก อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะทำยอดจะสำเร็จไหมนะคะ มีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะ อืม นะคะ อืม ไพ่ใบแรกจะเป็นคำตอบนะคะ ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ใบที่สองจะเป็นการเหมือนกับขยายเพิ่มเติมเนาะ อืม โอเคค่ะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อืม ความจำเป็นนะคะ โอ้โห ครึ่งครึ่งกลางกลางนะคะ แบ่งปันสุขนะคะ อันนี้เป้าหมายของคนที่เลือกไพ่กองนี้มองว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ หวังอยากจะมีเงินเข้ามา หรือหวังอยากจะทำยอดทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินนะคะ เช่นแบบอยากให้มีธุรกิจยอดเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันถึงไหมอะ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ถึงนะคะ มันจะได้แบบแบบประมาณครึ่งเดียวแถมตอนปลายปลายเดือนเนี่ยเราอาจจะต้องทุบหม้อข้าวตัวเองแบบ เอามาใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น หรือว่าเพื่อที่จะให้ธุรกิจมันดำเนินต่อไปได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายก็เลยออกมาแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองไปทำบุญไหม ลองเป็นผู้ให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆให้เท่าที่มีนะคะ ให้เท่าที่ไหว อ่า อย่างเช่นแบบเราทำ เอ่อ ร้านขายอาหาร สมมติว่าโอเควันนี้เราตั้งใจว่าเราจะขายให้ได้ห้าสิบกล่อง แต่มันเหลือ แต่มันขายได้แค่ยี่สิบห้ากล่องนะคะ ก็เอา เอายี่สิบห้ากล่องเนี้ยไปเป็นอาหารให้กับเด็กๆผู้ยากไร้ก็ได้นะคะ หรือเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นก็ได้นะคะ วันต่อมาคุณจะได้มีเหมือนกับยอดขายที่มากขึ้นด้วยนะคะ อืม โอเค อันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ขึ้นในเรื่องของการงานนะ มันเป็น มันขึ้นการงานชัดเจนมากเลยนะคะ อืม ว่าการงาน การงานหรือการเรียนเนี่ยนะคะ เหมือนกับแบบว่า ให้คุณเนี่ย จะเหมือนจะมีปัญหาเข้ามา ถ้าหากคุณตั้งเป้าว่าเออเนี่ยวันนี้ฉันอยากเลื่อนตำแหน่ง ฉันอยากเปลี่ยนงาน สมมตินะคุณตั้งเป้าอย่างนี้ แล้วไพ่ออกมาบอกว่าเนี่ยลองคิดดูดีๆนะ เปลี่ยนแล้วไปเปลี่ยนแล้วดีจริงไหม เปลี่ยนแล้วมันดีกว่าเดิมไหม ถ้าเปลี่ยนแล้วเท่าเดิม เปลี่ยนทำไมนะคะ เออ หรือว่าเปลี่ยนแล้วสังคมเหมือนเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็เหมือนกับอยู่ที่เดิม มันจะมีความแบบมีเพื่อน มีฝูง มี เหมือนกับที่เดิมอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่แค่อาจจะติดช่วงนี้นิดหน่อย แค่แบบว่าเออแบบทำไมเงินดูไม่กระเตื้องเลย ทำไมเจ้านายดูไม่ใส่ใจเลย แต่ความจริงอ่ะเขา เขากำลังจับตามองคุณอยู่นะนะคะ ไม่แน่ว่าปลายปีนี้นะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนงานนะ อาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ให้เป็นผู้นำมากขึ้นก็ได้เช่นกัน อืม คนที่เลือกกองที่สาม เป้าหมายในเดือนนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ มาดูกัน สมปรารถนาไปเลยจ้ะ โอ้โห นะคะ โอ้โห นะ อันนี้มองว่าในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าหากใครไปขอ เอ่อ พระแม่ไว้ หรือว่าไปขอพ่อพระพิฆเนศไว้นะคะ เดือนนี้ก็คือเรียกได้ว่าแชทแตก แชท แชทเด้งรัวๆ ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวนะคะ ใครเล่นแอปปัด ปัดหาคู่ก็คือเจอแต่ปัดขวานะคะ เออ ประมาณว่าแบบ เอ้ย คนนี้โดน คนนี้ใช่ ดูอยู่คุณก็ดูฮอตเป็นพิเศษนะคะ อันนี้มองว่าในเรื่องของความรักนะ แฮปปี้มากบอกเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณมีโอกาสจะได้มีแฟนหรือว่าไม่เหงาอีกแล้วนะคะ ยังไงก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ พอมันครบเดือนและแม่นไม่แม่นยังไงนะคะ มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย